ตัวนี้ก็จะบอกนะคะว่าตัวนี้ก็คือเป็นควายที่มาจากควายเนื้อแล้วมาพัฒนาหรือว่ายังไงคะ
ใช่เป็นแต่เขามีสายเลือด
ใส่เลือด
แต่คือว่าเขาก็อยู่ฝูงเดียวก็ควายเนื้อทั้งหมดนี่แหละ
อ่า
คือว่าเราก็เก็บมาก็เหมือนมาทำแม่ควายคือว่าอยากให้มันใหญ่อะไรเงี้ย
สายเลือดนี่คือมาสายเลือดจากอ่าควายงามอยู่แล้วหรือว่ายังไงคะ
ไม่เป็นควายผู้ใหญ่เล็กควายพี่ตู่สมัยก่อน
อ๋อเป็นควายเป็นควายเหล่าอะไรอย่างเงี้ย
น่า ใช่เป็นควายเหล่าอยู่แล้วแต่คือว่าเราไม่ได้เลี้ยงแบบว่าประกวดอะไรอย่างนี้
อื ม ค่ะ
ก็คือว่าเดินทุ่งกินหญ้า
ค่ะแล้วคุณเล็กมองลักษณะของเขายังไงคะถึงหันมาเป็นควายควายแบบว่าควายใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อตัวใหญ่สูงแล้วก็หน้าเขาเขาสวยครับ
ค่ะ
หน้าเขากว้างขาใหญ่เล็บใหญ่
แล้วตัวนี้นี่คุณเล็กนี่ได้มาจากที่ไหนนะคะหรือว่าจากฝูงของเราเอง
อ่าได้มามันข้างบ้านเขาขายแต่เราเห็นอยู่แล้วว่าตัวมันใหญ่
อ่า
ทีนี้ก็ขายแล้วก็ซื้อมา
ตอนนั้นซื้อมานี่ราคากี่หมื่นคะหรือว่าแสนอัพ
ราคาหมื่น
ฮะ
เมื่อสมัยก่อนตัวนี้ก็อยู่มาเกือบสิบปีแล้วมั้ง
สิบปีแล้วเหรอคะตอนนั้นแสดงว่าแสดงว่าคุณเล็กก็ซื้อในราคาหลักหมื่นเองสิคะ
เจ็ดแปดปีแล้ว ใช่ แต่ก่อนควายไม่ยังไม่แพง
อ๋อแต่
ก็ตามบ้านเราก็เป็นควายเนื้อทั้งหมด
แต่ตอนนี้คือควายค่อนข้างราคาสูงมาก
ครับราคาสูงมาก
แล้วเขาเขาจ่ายลูกดีไหมคะคุณเล็ก
จ่ายลูกดีครับลูกเขาใหญ่ตัวนี้เจ้าเนื้อ
เออใช่เจ้าเนื้อจริงๆหลังค่อนข้างที่หลังค่อนข้างที่จะตรงหน่อยนะคะ
น้ำขังเป็นแก้วเลยนะ
อันนี้ก็ยังเป็นถือว่ายังเป็นควายสาวอยู่เนาะ
<laughs> ควายสาวครับ
ควายสาวอยู่เนาะหกปีอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะเชื่องหน่อยนะคะคือคุณแม่จับได้นะคะตัวนู้นคุณแม่ไม่กล้าจับเลยหูหลังเขาร้อนมากเลย
ร้อน
เริ่มร้อนเริ่มร้อนอันนี้นี่ก็คือแบบว่าคุณเล็กก็คือเก็บไว้เป็น
<laughs> เป็นแม่แม่พันธุ์
แม่พันธุ์ของฝูงอืม
เก็บใส่เลือด
เก็บสายเลือดใช่ไหม อืมสังเกตได้นะคะนี่
แต่ขาเขาก็มาดีอยู่ตัวนี้ขาใหญ่
ขาเป็นปั้นเลยอะ
เล็บใหญ่
อันนี้เป็นคือเป็นควายในในเหล่าของเราเองหรือว่า
ใช่ครับ
ในฝูงของเรา
ยังไม่ผ่านสาย สนามยังไม่ผ่านพ่อใหญ่ๆ
อ๋อ
เป็นลูกแค่ลูกควายเนื้อเรา
อืม
พ่อพ่อบ้านเราเอง แต่ได้แม่มาเยอะ
แต่ตัวเขาใหญ่มากเลยเริ่มเริ่มเริ่มใหญ่
ตัวใหญ่ตัวจะเท่าพี่ละ
ใช่เริ่มยาวแล้วดูลักษณะโครงสร้างเขายาวใช่ดูขาเขากล้ามเนื้อขาเขานะคะกล้ามเนื้อขาเขาจะใหญ่มากเลยอะดูใหญ่
ลำตัวเขายาวมากตัวเนี้ย
ตัวนี้นี่คือมีคนมาสนใจไหมคะคุณเล็กตัวนี้
มีมีตัวนี้คนสนใจเยอะ
มี ใช่ไหม
หลายคนใครมาก็สนใจแหละ
อืม แล้วทำไมแต่คุณเล็กก็ยังใจแข็งไม่ยอมปล่อย
ยังยัง ยังไม่ยอมปล่อย
อืม ตัวนี้นี่ราคาตีประมาณคร่าวๆนี่ตกที่กี่แสนคะตัวนี้
ตัวนี้เขาก็ให้กันอยู่ มีสี่ห้าแสนแหละ
ตัวเนี้ยนะ
ครับถ้าถ้าสี่แสนก็ไปนานเลยอะ
อ๋อ
<laughs> ไปตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋ออันนี้ก็คือเราเก็บไว้ก่อนนะคะเก็บ
เก็บไว้อยู่ความสูงเขาก็มาดี
อื
น่าจะเลยแม่ตัวเนี้ยน่าจะเลยบุญมี
ม